ก็คือเหตุผลที่เลือกใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับ ก็เพราะว่า มีความจำเป็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอพักไม่สามารถติดตั้งแอร์บ้านได้แอร์ติดผนังได้นะครับ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะใช้แอร์เคลื่อนที่ตัวไหนดี ที่มัน สามารถตอบโจทย์ความรู้สึกเราได้นะครับ ก็คือ 1เสียงไม่ดังเกินไป ความเย็นเร็ว แล้วก็ความเย็นคงที่นะครับ ก็เลยศึกษาจาก ในอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะครับ ดู YouTube ดู ในพันทิปนะครับ แล้วก็ ขอดูแอร์ของเพื่อนๆยี่ห้อต่างๆนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือตัดสินใจเลือก Jpx นะครับ เหตุผลนะครับ1นะครับดีไซน์ครับรูปลักษณ์สวย2นะครับมีอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ทางบริษัททำมานะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็การติดตั้งไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มา วันนี้ ก็1สัปดาห์พอดีนะครับก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือใช้ก่อนนะครับค่อยรีวิว เหตุผลที่เลือกแล้วก็ประทับใจมากนะครับ ก็คือลมเนี่ยนะครับ อันนี้ผมปรับลงแรงสุดนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ ถ้าผมใช้ลม ปกติทั่วไปนะครับ เนี่ยเสียงจะเงียบมากเบามากนะครับ พอๆกับ พัดลมที่เราใช้เลยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับ ก็จะมีอุปกรณ์แยกคือมีกล่อง ระบายความร้อนจากคอยล์ร้อนนะครับ เราก็สามารถประกอบเองได้นะครับทำได้ง่าย ๆนะครับ ต่อออกมานะครับ เป็นท่ออยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนท่อข้างบน จะเป็นท่อระบายลมร้อนนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับตามมาดูครับ ผมก็ทำกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนครับ เนี่ยครับเราก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็ใช้กล่องที่มานี่นะครับ กล่องแอร์เลยครับ ใช้กล่องตัดเจาะรูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ที่บริษัทให้มานะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายครับ มีลมครับ พัดลมแล้วนะครับ เดี๋ยวแอร์สวิงมาก่อนตอนนี้แอร์สวิงไปนะครับ พอแอร์สวิงกลับมาปั๊บ ผ้าม่าน โอ้โหผ้าม่านนะครับ มันจะเปิดลมแรงของลมปึ๊บ ดูความแรงของลมนะครับ สามารถทำให้พัดลมหมุนได้เลยนะครับ ซูมไปที่พัดลมนะครับ Jpx เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ลองใช้ดูกัน ว่า คุณจะประทับใจแค่ไหนครับสำหรับผมแล้วประทับใจมากครับแอร์ สามารถเปิดและทำให้ห้องเย็นสบายได้เร็วแล้วก็นอนนะหลับสบายครับ ขอบคุณครับ